มา อ๋อครับตอนนี้งานเข้าแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องโกโก้
ฟิวขาดซื้อๆต้องละลายดอก
ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับคือ
นี่เหนียวเลย
power ฟิวขาดครับเอาฟิวมาให้ดูหน่อยสิ
บอกว่าได้เหนียวติดเลยนี่
ไหน
นี่
โอ้ สวยแล้ว
ฟิวขาดครั้งนึง ก้างต่อสี่ดอกออก ออกหลายแอมนะ
อ่า
เกือบยี่สิบแอมหมดแล้ว
ตอนนี้วิธีแก้ปัญหาคือ
ตัวนี้ใส่ได้ปกตินี่
เราใช้ข้างละตัวใช่ไหมต่อไป
อืม
เออนี่ใช้ได้อยู่
อันนี้ฟิว ฟิวยี่สิบแอม
อ่า
เดี๋ยวจะแอมวะ ฟิวสามสิบแอมขาดนะ
โอ้ย
ละลายติด เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับตัวนี้ครับเบรกครับกลางยางละขัง
อืม เอาครับค้างค้างละตัว
อืม ขางละสองดอก
เออค้างละสองดอกก่อน เดี๋ยวค่อยไปซื้อออกไปซื้อฟิว
แถวนี้มีวูอยู่สังขะบงหัวมัน
เอ๊ะร้านวัสดุ
เดี๋ยวค่อยยืมรถเพิ่นไป
ทางกลับบ้านเอ๊ะน่าจะมีนี่มันบ่ตัวไปเห็นบ่ร้านค้า
ดอกว่าหนาขาดนะดอกวัดหลายอยู่
อืม
แต่ขาดมันก็บ่ขาดเบิดทั้งสี่ดอก
เออแมนอยู่
เดี๋ยวลองใส่ตัวนี้เบิ่งลองแน่
โอ้ซองอยู่นี่ ตั้งซองตั้งถ่ายวิดีโอนี่ เอา
ใส่วันเนื้อบ่แล้วง่ายเขา
เออเปิดเปิดพวกเขาไปก่อน ได้ยัง
ฟิวมันละลาย สามสิบเอ็มยังเอาบ่อยู่
เอาสี่สิบ
อืม
มันถึงจะ
มันต่อสี่ดอกเด้
ต่อที่ดอกดอกละสิบแอมป์เนาะเอาต้องใส่ เยอะๆกว่านี้
อืม แต่เขาให้มานะให้ยี่สิบเอ็มตอนซื้อ
อืมเราก็ซื้อเพิ่มไงซื้อเพิ่มขนาดซื้อเพิ่มแอมไหม สามสิบแอมไม่อยู่เราก็ต้องใช้สี่สิบแอม
ต้องเขาในเมืองที่เชียงสินี่ เขาไปในอำเภอ เขาอำเภอสังขะ
มันไกลเกิน
บอก
ไปขุขันดีกว่า ทางไปทางนี้
ขันกลับไปกับสี่สิบโลเนาะ
หมอเนี่ยถ้าออกตอนนี้
ลัดไปบ่
รับไปทางนี้เนี่ยบ้านไอ้ไอ้
มันมีแต่ในร้านเครื่องเสียงที
อืม
เพื่อนยังดอกส่งก็ให้พิธีแล้ว มือนี้มือเผานำมาเนี่ย เดี๋ยวลองเบิ่งใส่ตัวนี้ได้ก็โอเค นี่ครับเบสนี่ครับกลาง
อืม
นี่ครับแหลม นี่ครับแหลมคือเก่านี่พอใส่
นี่ครับปัญหาครับ เลี่ยงแล้วครับเนี่ยอันเนี้ยติดเลย ไปไม่รู้ เอาเปิดระบบดิ เปิดระบบนี่
น่าเกลียด
ก็ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเป็นจุดนี้ โอ้ไปตรงนี้
ก็ให้ใส่ได้เลยเด้อ ก็ให้ใส่ได้ด้วยเด้อ
โอ้ยขอให้ใช้ได้หน่อยเถอะ
ตัด
เนี่ย ปิดก่อน
เดี๋ยวท่านเสียเพลงยังไงโทษครับนะ เขาเออตัดแล้ว เออว่าทำงานตัวนี้
โอ้ย ก่อน
นี่นะมีตัวสำรองอยู่ขัดแหลม
อืม
ตัวนี้มันขัดแหลม เป็นข้างแล้ว
เอาเอาเอาเครื่องนี้ไปใส่ก่อนแป๊บนึง
ต้องแล้วงานเขาได้
โอ้หมดแล้วงานสวย เออนั่นแหละนั่นแหละเออเอาเลย
ไปแล้ว ลองมึง
เอาลองดูลองดู
เออ
เอาเบาๆสิ เอาเอาไปก่อน
เปิดประมาณนี้อ่ะ
อ่า
ประมาณนี้ประมาณ หนึ่งชั่วโมง
อืม
ฟิวขาดอีหลี ไปแล้ว
ฟิวขาดเดี๋ยวไปซื้อฟิวใหม่ก็ได้แต่ว่าต้องเข้าเมืองดิ
ซื้อฟิวใหม่
ไกลมากเลยนะสี่สิบห้าโลนะ ไปกลับก็เกือบเก้าสิบโลแล้ว
ไปซื้อนี่นี่ บ้านประธาน
อ๋อมานี่ เดี๋ยวจะลองไปดู
ตรงไหนครับ
มอง
เอ๊ะไปนี่ก็บ้านเสรีเป็นทางนี่
ทางพัน
ไปไม่ถูกร้านเขาพอดีเลย
อ่าติดแล้วครับติดแล้ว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 
มันตัดแล้วเขา
เสียงติดแล้วครับ
ดังแล้วดังแล้วฟิวขาด
ดังแล้วครับดังแล้วดังแล้วครับ
ฟิวฟิวตัวนี้ขาด
เนี่ย
อืม
ตัวนี้ขาดเรียบร้อยฟิวน่ะตัดระบบแล้ว เราจะใช้ตัวล่างครับ
กับกลางสี่ดอก
กับกลางสี่ดอกขับเบสตัวดอกดอกเดียว
กับเบส สองดอก
เออสองดอกแต่ว่าเราไม่เร่ง
ตัวนี้ตัวนี้เพราะมันตัดใส่ไปได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ครับแหลมให้
เออเปิดระบบเสียบปลั๊กไฟ
ต่อไป
อ่า อ๋อ วัวควายเอ่อทางผ่านเครื่องเสียง
เอาแกะก่อนแกะคัดไว้ก่อน
อืมอืม
เปิดไม่ได้หรอกเพราะมันตัดเลย เออมันตัดเลย
ไปยังท่าน โอ้ ไม่ต้องโชว์ก็ได้
เออไม่รู้เขาสอบที่ไหน
อืม
เดี๋ยวไปซ่อมที่บ้านหาซ่อมที่บ้าน
อืมงาน
แถวๆนี้ก็มีที่ห้อง
ให้ให้หาสายแจ็คไม่ได้ให้หาเออนั่นแหละสายแจ็คได้แล้ว หยิบออกมา ดีมาก
เออ
โอ้ใจกูต่อแล้วเนาะ เอาอันนั้นมาด้วยดิ อืม เงียบเชียร์วัวครับวัว ไปแล้วครับคนเลี้ยงวัวแต่เช้าเลยเปิดเครื่องเสียงไม่ได้ตรงนี้ เปิดเสียงไม่ได้ต้องปิดให้วัวเดินผ่านก่อนนะครับเดี๋ยววัวตื่นนะครับ ไปยัง เอาให้มันถูกตัวนะ ไป
เอาใช้แกก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปโอ้โอ้ไหมวะ
นี่ไปทำอีกก่อน
อืม เอาเดี๋ยวใส่ได้ตัวเดียวเลยเนี่ย
วายุมันสิขาดยังสี่ดอกพร้อมกัน
อืม
เป็นไปบ่ได้สิขาดสี่ดอกพร้อมกัน
โอ้ ขาดเจ้าของกันก็เหลือเฟือแล้ว
อยู่บ่ล่ะ
อืม ถูกแล้วตอนนั้นถูกแล้ว อ่ะ ปลั๊กไฟเสียบแล้วบ่ โอ้ปลั๊กไฟมาเสียบ โอ้คนละอัน
เออ
แม่นวะ
อืม
โอ้ยเพราะว่าปลั๊กไฟมาเสียบเนาะ
เดี๋ยวปลั๊กไฟ เอ๊ะเนาะ
เอาแกดิถ่ายวิดีโออยู่ นี่ มีช่องว่างอยู่เสียบไป อ่า อยู่ทุกตัว นี่ถอดถูกตัวไหมนะ โอ้ย คนเขาเอง ขับแรมใช่ไหม อืม ช่วยกัน ยังดีที่มีตัวนี้มาช่วย ทำไมเลขไม่วิ่งล่ะน้อง เฮ้ยน้อง
วิ่งต่อสายผม
ฮะ
วิ่งต่อสายผม
โอ้ มึงก็ลืมจังเนาะ
ฟิวขา
หมุนตัวนี้เขาขึ้นเออ เอาไปต่อนะคุณ
ไอ้กล้อง
ไปซื้อ
มีแรงวัสดุป่ะ ฟิวขา
ฟิวขาด
เขาเออตัดแล้ว เขาตัดออก
ฟิวโต้ที่สอง
นี่เบิ้งข้างหลัง นี่นี่ ฟิวตัวนี้
ออกมาที่ละออกมา
สามสิบแอมป์ขาดทางนึงละลายติดเลย เอาเงี้ยออก
มันต้องมี
ใส่แต่ครั้งนึงแต่ตัวนี้เขามันติดตัดติดตัดอยู่ ทดสอบดู แต่เขาสองเองเลยเยอะสอบเอง เออคือฟิวใหม่
แงะแงะตัวนี้ออกเลยมันต้องแงะตัวนี้ออกมันยังบ่ตัด
เออ เออมันตัดนุกเปิดเปิดเปิดบอกว่าที่ตัดบอกว่าที่ตัด
ก็นั่นแหละต้องเอาตัวนี้ออก
บอก
แม่น
เอาไปพวกนั้น
ไปของเมียนเดียวคุณอยู่เสียบอยู่สายดิน
ครับเลยเดี๋ยว
ปิดก่อน